เป็นไงบ้างวะเฮียกู
โอ้โหโคตรสว่างเลย เป็นสว่างชิบสว่าง ขนาดธงมันก็ยังเปล่งแสง ผม
โอ้มันไอ้เชี่ยมันลบ
เฮ้ยบุกบ้างลูกบุกบ้าง
สโมอ่ะ จบได้
เขาเขาเข้า เขาเข้าเซเว่นเขาเข้าเซเว่นกุนขแมร์ทำไมไม่มีอะไรขายวะ
เฮีย
จะมีได้ไงเขาแย่งกันซื้อหมดแล้ว
เอ้าไม่รู้
ไอติมก็ขายเป็นโคนไม่มีเป็นแพ็ค
ล่มไปตั้งแต่เขมรแดงแล้วเฮียมีอะไรขายกับไอ้สัตว์
โอ้โหห้องน้ำอย่างใหญ่
จบ ไอ้เหี้ยมี Skibidi Toilet เปล่า
อันนี้คืออันนี้คือโถเยี่ยวเหรอ
เฮ้ย ขอช่วยหน่อยขอร้องขอร้องกูขอร้อง
อะไร
ห้องน้ำไม่มีโถขี้
ดอย
เอาไอ้
How the fuck ชนะที่หนึ่งเลยอะ
ไอ้ไง
มีกาแฟแค่นี้
ไอ้เหี้ย
มีกาแฟแล้วทำไมเขาแล้วทำไมเขาเวลเกมไปวะเนี่ย
อยากเห็นไอ้เหี้ยอยากเห็น
โคตร Amazing เลย